มีชีวิตอยู่ตรงนี้ก็เหมือนกับตายไปแล้ว ทุกวันนี้ เหมือนซากศพ นะครับคนที่ตายไปแล้วเหมือนซอมบี้ ที่ตายไปแล้วแต่ยังขยับร่างกายอยู่เดินอยู่กินอยู่ แต่หัวใจได้ตายไปแล้วนับตั้งแต่ฟังคำสืบพยาน และ ได้รู้ตัวว่าตัวเองแพ้แน่ เพราะอะไรครับเพราะจากการที่ฟังบรรยากาศของทางคุณแม่เล่า จากคนที่ไปเป็นพยานออกมาเล่า มันทำให้ผมเห็นภาพว่า การสืบพยานของฝ่ายจำเลยไม่เข้าเป้าเลย อัยการไม่มาถาม อัยการไม่มาถามก็แสดงว่าคุณสืบไม่เข้าเป้า เขาจะถามทำไมในเมื่อคุณสืบไม่เข้าเป้า พยานปากนั้นไม่มีประโยชน์ มันจึงจบเร็ว คุณคอยดูวันที่26 27ที่จะถึงนี้ จบเร็ว อย่าคุ้มคลั่งด่าทนายอีกล่ะ อย่าคุ้มคลั่งด่าทนายอย่าตำหนิติเตียนทนายเขาทำดีที่สุดแล้วเท่าที่มันมี คุณเป็นคนอย่างไรคุณก็รู้ดีสมัยก่อนที่คุณเคยทำกับทนายหลายๆคน ถูกต้องครับพี่เปียโนครับผู้ใหญ่หลายคนอาจจะต้องรับบ่วงกรรมไป เศษกรรมรับไป นะครับถ้าท่านยังพอมีสติอยู่ท่านต้องหยุด นะครับท่านต้องหยุดถ้าท่านยังมีสติอยู่ท่านต้องหยุด สิ่งที่ท่านมอบให้เขาไปนั้นเป็นการไปมอบให้เขาไปทำกรรมก่อกรรม ท่านไม่ได้ช่วยให้เขาพ้นกรรมแต่ท่านกำลัง เหยียบเขาลงไปเหยียบเขาลงไปทุกทีทุกที ด้วยการให้เงินให้ทองให้คำยกย่องสรรเสริญป้อยอ จนคนบางคนกลายเป็นคนเสียคนไปแล้ว 2-3 วันมานี้ผมเห็นมีแต่การด่าคำหยาบคาย แสดงความหยาบช้าสามาน แต่ FC ก็กลับชอบ FC ก็กลับชอบ FC ก็กลับ ชื่นชมกับคำด่าหยาบคาย เวลาด่าพ่อคนอื่นพ่อตัวเองก็รับกรรม คุณถือเป็นลูกที่เนรคุณ เวลาคุณด่าพ่อคนอื่นเป็นอะไรพ่อของคุณเองก็ถูกคนอื่นด่า และพ่อของคุณเองนะฮะจะอายุสั้น นะครับเพราะถ้าพ่อของคุณปล่อยให้ลูกอย่างคุณออกมาด่าคนอื่นพ่อคุณจะอายุสั้น เพราะอะไรครับมันเป็นการบั่นทอนอายุไข นะครับ เอาความคิดของผมไปถ้าไม่พอใจก็ด่าต่อ ชิวๆผมจะรอดูจุดจบ ผมไม่ค่อยชอบไอ้ระหว่างทางที่มีปลาซิวปลาสร้อยด่าไปด่ามาเนี่ย ผมจะรอดูตอนจุดจบของคุณ ผมอยากเห็น ผลกรรมของคนที่ชั่วชั่ว แล้วได้รับผลกรรมตามกฎหมายตามศีลธรรมการที่ผมด่าคุณด่าพ่อคุณด่าใครก็ตามมันไม่ได้ทำให้ผมดูดี ผมจึงลบทิ้ง ส่วนหนึ่งผมก็ติดเหลืองแต่ผมก็ลบทิ้งไปเลยในเมื่อมีความเห็นมาจาก YouTube ว่าเป็นความไม่เหมาะสมผมลบทิ้ง เราทำไปด้วยอารมณ์ส่วนหนึ่ง เราต้องการขยี้ เราต้องการขยี้ให้เขาเกิดความรู้สึกโกรธ เราต้องการขยี้ให้เขาเจ็บปวดไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ซึ่งสุดท้ายมันก็ทำให้เราเจ็บปวดด้วย นะฮะ ถ้าคุณไม่หยุด คนใกล้ตายธาตุไฟมักจะแตกถูกต้องครับผมเห็นมาแล้วนะครับ คนใกล้ตายหรือรู้จุดจบของตัวเองว่าอาจจะต้องไปติดคุกตลอดชีวิต ธาตุมันจะแตก ดินน้ำลมไฟในร่างกายมันจะแตกสวัสดีพี่นิดพี่วีบครับพี่เหลาคำพี่ในออสตอรี่นะครับคุณถนอมสวัสดีครับคุณสมชาย นะครับ ทุกท่านครับ นะครับธาตุไฟมันจะแตก และในวันอ่านคำพิพากษาขอความกรุณาหลายๆคนอย่าไปอยู่ใกล้ๆนะครับ ในวันที่มีการอ่านคำพิพากษาอย่าเข้าไปใกล้ๆเข้าไปในห้องนะ อาจจะมีอาการคลุ้มคลั่งทำร้ายใครทำร้ายใครระวังนะ มีอยู่สองอย่างครับไม่เข่าอ่อนเป็นลม ก็ต้องคลุ้มคลั่งเลยครับ แต่ผมดูแนวว่าจะออกแนวคลุ้มคลั่งมากกว่านะครับ เพราะกรณีที่ไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมเห็นความคลุ้มคลั่งของเขานะครับ ผมว่าออกแนวคลุ้มคลั่งมากกว่าเป็นลมนะฮะ ทุกท่านคอยดูก็แล้วกันครับ จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปในห้องมากกว่าปกติ น่าจะมีตำรวจเข้าไปในห้องมากกว่าปกติไม่ว่ารปภ.นะฮะ อย่าโกรธอย่าเกลียดใคร ลองเดินทางกลับไปหากระดุมเม็ดแรก กระดุมเม็ดแรกก็คือการกระทำของคุณครั้งแรก ว่าการกระทำของคุณครั้งแรกที่กระทำกับเด็กบางคน มันสมควรหรือไม่ การกระทำของคุณครั้งแรกที่เกิดเหตุกับเด็กบางคนมันเป็นสิ่งที่คุณสมควรกระทำหรือไม่ ถ้าคุณคิดได้ในเม็ดแรก นะครับ ถ้ากระดุมเม็ดแรกคุณคิดได้ คุณจะรู้เลยว่าคำตอบวันนี้เนี่ยมันไม่ได้ผิด คำตอบวันสุดท้ายคือวันที่อ่านคำพิพากษานั้นมันไม่ได้ผิด มันเป็นไปตามกรรมมันเป็นไปตามการกระทำของใครบางคน หนีอะไรหนีได้นะครับ หนีเวรกรรมหนีไม่ได้ต่อให้เทวดาชั้นฟ้าไหนมาก็ช่วยคุณไม่ได้ ต่อให้คุณเอา5 ตอน นะครับเป็นที่พึ่ง5 ตอนนั้นก็จะล่มสลายลงมานะครับผมบอกได้เลยครับว่าไอ้งูผีช่วยคุณไม่ได้ งูผี เปรียบเสมือนเป็นตัวตนของคุณคุณดูสิครับรูปร่างของงูผี พิกลพิการ นะครับมีสัดส่วนไม่พอดี แววตาหมองเศร้า รอวันถล่มล้มลงมา คุณไปดูดีๆนะครับ ไอ้งูผีที่คุณอ้างว่าศักดิ์สิทธิ์นักหนาปาปิก้า นะครับ ปาปิก้าอย่างที่พี่หนูนาก็พูดน่ารักดีปาปิก้าหมูปาปิก้ามึงเนี่ย นะครับ มันหมองเศร้า มันเป็นอะไรที่ผมไม่เคยเห็นงูต่อนงูผี5 ตอนแบบนี้มาก่อนเลยนะครับผมไม่เคยมีความเกรงขามหรือเกรงกลัวไอ้งูผี5 ตอนเลย นะครับผมดูแล้วผมรู้สึกว่า ไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์มีปาฏิหาริย์อะไรที่จะช่วยใครได้เลย อีกไม่นานมันจะถล่มลงมา อีกไม่นาน อนุสาวรีย์แห่งบาปอันนั้นจะถล่มลงมา ผมขอเรียกว่าอนุสาวรีย์แห่งบาปนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของคนชั่ว ที่ แสดงถึงความบาปหยาบช้า ผมจึงเรียกว่าอนุสาวรีย์บาปนะครับ อีกไม่นานจะถล่มลงมาและจะถูกฟ้าดินลงโทษถล่มลงมา ผมไม่เคยเจอนะครับ ผมไม่เคยเจองูผีหรือ ไม่เคยเจอพญานาคที่ดูแล้วมันหมองๆมันเสื่อมราศี นะครับ ทุกวันนี้ผมเชื่อว่าทีมงานนักกฎหมายบางทีม เขารู้เช่นเห็นชาติแล้ว ทุกท่านเชื่อผมไหม ว่าทีมงานนักกฎหมาย ในขณะนี้รู้เช่นเห็นชาติสันดาน ของคนที่เขาไปทำงานให้แล้ว เพียงแต่เขาต้องการดันให้จบ ต้องการพายเรือให้ถึงฝั่งเร็วๆถึงแม้เรือนั้นมันกำลังจะรั่วหรือรั่วแล้ว ผมเชื่อว่าทีมงานนักกฎหมายมาตามเนื้อผ้าแน่นอนครับ นะครับมาตามเนื้อผ้า คุณสังเกตนะฮะ เดี๋ยวไม่นานก็จะกิน40ดีกรีอีก ตาเยิ้มๆตาลอยๆทุกท่านไม่ต้องคิดอะไรมากครับ40ดีกรี นะครับ ในวันที่เขาตายนะครับหรือประหารชีวิตจิตสุดท้ายเขาจะมาอยู่ตรงนั้น ตรงนั้นจะกลายเป็นงูผีจริงๆพูดแล้วน่ากลัวนะครับผมพูดตรงๆนะ เพราะว่าเขายึดมั่นถือมั่น กับสิ่งปลูกสร้างอัปมงคลหรืออนุสาวรีย์บาปตัวนี้ ในจิตสุดท้ายที่เขาถูกประหาร หรือความตายของเขา จิตของเขาจะมาสิงอยู่ที่ตรงนั้น จิตของเขา จะ มาสิงอยู่ที่ งูห้าตอนงูผีตัวนั้นและจะกลายเป็นอนุสาวรีย์ที่น่ากลัวมากๆสยอง วังเวง นะครับอนุสาวรีย์บาปตัวนั้นจะเป็นสิ่งที่แสดง ความชั่วของใครบางคนไปชั่วกาลปวสาน คนแถวนั้นจะ ไม่มีใครกล้ามา สถานที่นั้นอีก จะกลายเป็นที่ต้องห้าม คุณเคยได้ยินคำว่าลัดดาแลนด์ไหมที่ถูกเอาไปสร้างเป็นหนังสยอง จนไม่มีใครกล้าไปที่ลัดดาแลนด์เลยนะครับทั้งที่ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น มีภาพยนตร์เอาไปทำลัดดาแลนด์หมู่บ้านร้างแถวจังหวัดภาคเหนือแล้วก็ทำให้เกิดเหตุการณ์สยอง นะครับทั้งที่ความจริงหมู่บ้านไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ว่ามันเป็นการเติมแต่งเข้าไป เป็นไปได้จริงๆนะครับพี่ ตายแล้วเข้าไปสิงในปูนปั้นครับ กลางคืนจะได้ยินเสียงโหยหวน นะครับ กลางคืน คุณจะได้ยินเสียงโหยหวนความหลอน จิตสุดท้าย จิตสุดท้ายครับ จิตสุดท้ายของเขาในการตายปุ๊บจิตจะถอด ไปที่ งูผี ทีนี้งูผีจะกลายเป็นงูผีอย่างสมบูรณ์แบบ งูผีจะกลายเป็นงูผีอย่างสมบูรณ์แบบจริงๆ น่ากลัวบริเวณนั้นเป็นฌาปนสถานเก่านะครับ เป็นฌาปนสถานเก่านะครับก็คือที่เผาศพ มันเป็นที่ที่อัปมงคลไม่เหมาะกับการสร้าง แค่นี้คุณยังไม่รู้เลยไม่ได้สืบประวัติเลย ทุกท่านรู้ไหมว่าตรงนั้นจุดตรงใกล้ๆตรงนั้นน่ะอยู่ใกล้ ฌาปนสถานของหมู่บ้านมันจึงไม่มีใครไปซื้อไปสร้างบ้านอยู่ พูดตรงๆพูดง่ายๆก็คือเมืองผี